สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ มาขออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ทำความสะอาดรถแล้วก็มาลงขายพี่น้องชมนะฮะ คันนี้เป็นรถปี 2014 เกียร์ออโต้ 1.6G นะครับผมปี 57 นะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผมประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับย้ำนะฮะ กลัวพี่น้องที่เข้ามาดูใหม่ไม่รู้นะครับผม ขาย 249,000 บาทนะครับผม คันนี้เจ้าของทำสีมาเองนะครับ ผมไปดูผมเห็นความสวยของรถก็อดใจไม่ได้เลยซื้อนะครับ มาดูกันก่อนได้นะครับรถอยู่ที่พิกัดนะครับผมตำบลธาตุนะครับผมบ้านแต้นะครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับพี่น้องนะครับผม 0933736126 นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับผม เป็นวาล์วระบบวาล์วแปรผันนะครับ รถคันนี้นะครับเดิมๆนะครับผมไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับผม บอดี้หน้าหลังเดิมคอนโซลเดิมนะครับตาไฟหน้าก็เป็นตาไฟมาตั้งแต่โรงงานนะครับผม มีฝาครอบเครื่องนะครับมาให้ด้วยนะครับ ก็ คันนี้นะครับใช้น้ำมันและ CNG ผมถอดออกแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่น้ำมันอย่างเดียวนะครับผมหากพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับผม ทางผมใส่ให้ใหม่เลยนะครับ ก็พี่น้องก็ชมกันนะฮะเพจโลโก้ความเดิมนะครับผม นี่นะครับ ย้ำนะครับ คานหน้าที่สวยนะครับพี่น้องนะฮะ นี่นะครับ ราคานะครับ ก็ถือว่าน่าซื้อใช้นะครับผมนะฮะสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับผม นี่นะครับ 249,000 บาทนะครับ มีบริการคิดส่งตามระยะทางนะครับ ก็ภาษีต่อมาเรียบร้อยนะครับผม นะครับ กระจกหน้านะครับเป็นบาน เดิมจากโรงงานนะครับ พี่น้องท่านใด ชื่นชอบก็มาดูได้นะครับผม <coughs> เบาะหนังนี่ก็ตัวนี้คือจะเป็นเบาะมากับตัวรถนะครับผมนะฮะเป็นเบาะมากับตัวรถนะครับผมตัวด้านนู้นเหมือนกันนะฮะ ก็ผมเพิ่งทำความสะอาดนะครับ ตัวบอดี้คอนโซลก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นของเดิมจากโรงงานนะฮะ นี่นะครับผม ชื่นชอบก็มาดูกันนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 249,000 บาทนะครับผม ส่วนเบาะหลังนะเอาไปทำใหม่นะครับผมเบาะหลังเอาไปทำใหม่ก็ทำความสะอาดก็จะเห็นประมาณนี้นะครับพี่น้องนะ นี่คือผมทำความสะอาดนะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ดูคลิปแล้วนะครับผมถูกใจไม่ถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินซื้อแล้วจบเลยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็นของแท้หมดเลยนะครับผม บรรยากาศก็อยู่ท้องทุ่งนานะฮะเอามาล้างนะครับผมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ของพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามอย่างมากนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ จะมาทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 57 นะครับผม 2014 เกียร์ออโต้นะครับ 1.6G นะครับ เครื่อง 1,600 ซีซีนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านโน้นก่อนนะครับ เบาะหนังนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะฮะ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะฮะที่เข้ามาชมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้อย่างต่อเนื่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 ครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ หากคำพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณจุดนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ